ทาดา และนี่ก็คือน้ำส้มแก้วแรกนะคะ ที่นุ่นทำจากเครื่องทำน้ำส้ม Hafele นะคะ เดี๋ยวลองชิมกันนะ เครื่องนี้นะคะ ใครชอบดื่มน้ำส้มนะ ควรมีติดบ้านไว้เลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ช่อง Bestie Wanderer นะคะ จะพามาแกะกล่องรีวิวนะคะ เครื่องทำน้ำส้มคั้นแบบอัตโนมัตินะคะ ของ Hafele ค่ะ มาเรามาเริ่มจากแกะกล่องกันเลยนะคะ เขาบอกว่าสินค้าคุณภาพเทคโนโลยีจากเยอรมนีนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านในกล่องมี gift voucher มาให้ด้วยนะคะ นี่สำหรับไปทานอาหารแล้วก็สำหรับซื้อของของ Hafele ออนไลน์นะคะ ได้มาแล้วนี่จ้า เครื่องคั้นน้ำส้มนะคะ ด้านในมี คู่มือนะคะ เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ก็อธิบายละเอียดหมดเลย โอ้แน่นหนาดีมาก ด้านในมีโฟมอีกชั้นหนึ่งนะคะ โอ้ แล้วก็มี บัตรรับประกันมาให้ด้วยนะคะ เขาแพ็คมาดีมากเลยทุกคน แน่นมาก มีพลาสติกคลุมอีก และนี่คือเครื่องคั้นน้ำส้มของ Hafele นะคะ เป็นแบบอัตโนมัติจ้า ทาดา ชิ้นส่วนต่างๆก็แยกออกมาทำความสะอาดได้นะคะ นี่แยกออกมาทำความสะอาดได้หมดเลย นุ่นซื้อเครื่องนี้นะคะ ได้ในราคา 900 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ จากปกติราคา 1,990 บาทเนาะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากสั่งซื้อนะคะ สามารถกดดูได้ใน Shopee นะคะ แต่ว่าจะได้ราคาเท่านุ่นไหมต้องดูนะคะ ว่าช่วงนั้นมีโค้ดส่วนลดหรือเปล่า แล้วก็ทาง Hafele เขาเซลล์อยู่หรือเปล่านะคะ นุ่นโชคดีได้มาตอนที่เขาเซลล์อยู่พอดี แล้วก็มีโค้ดส่วนลดเพิ่มอีกพอดีนะคะ เดี๋ยวขอศึกษาคู่มือสักครู่นะคะ แล้วนุ่นจะพาไปลองคั้นน้ำส้มสดๆกันนะคะ ก่อนใช้เครื่องครั้งแรกนะคะ ในคู่มือแนะนำให้ทำความสะอาดเครื่องก่อนทำการใช้งานครั้งแรกและครั้งถัดไปนะคะ โดยการใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะ แล้วก็ถาดที่กรองแล้วก็ที่ใส่น้ำผลไม้นะคะ ให้ล้างด้วยน้ำอุ่นและน้ำยา 2-3 หยดนะคะ แล้วจากนั้นนะก็เริ่มใช้ได้เลย วิธีการใช้นะคะ ก็ประกอบตัวเครื่องเข้าด้วยกัน วางพื้นเครื่องบนผิวที่เรียบนะคะ แล้วก็เสียบสายไฟนะคะ แล้วก็จากนั้นก็เริ่มเอาส้มมาคั้นได้เลยจ้า ส่วนการทำความสะอาดนะคะ เขาแนะนำให้ 1. ถอดปลั๊กออกทุกครั้งก่อนทำความสะอาด 2 ก็คือตรงฐานมอเตอร์ห้ามโดนน้ำนะคะ เพราะอาจทำให้เกิดไฟช็อตได้ ข้อ 3 นะคะ พวกหัวคั้นถาดกรองอะไรอย่างนี้นะคะ ให้นำไปล้างได้นะคะ พวกฐานแล้วก็มอเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ ให้เช็ดด้วยผ้าหมาดๆนะคะ เอาละค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวนุ่นขอไปทำความสะอาดเครื่องสักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาคั้นน้ำส้มพร้อมๆกันจ้า เราจะเริ่มคั้นน้ำส้มกันแล้วนะคะ เขาบอกว่าแค่หั่นให้เป็นซีกแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลงไปบนหัวนี้นะคะ เครื่องจะเริ่มทำงานอัตโนมัติค่ะ แล้วพอยกเครื่องก็หยุดเองเลยค่ะ เห็นไหมจะเห็นว่าด้านในนี่ถูกคั้นออกไปหมดแล้วนะคะ เฮ้ยมันง่ายมากอะเราจะมีน้ำส้มกินแบบว่าสดๆด้วยฝีมือเราเองแล้วนะคะโอ้ยตื่นเต้นอะ คือมันช่วยทุ่นแรงได้มากเลยอะค่ะ แทบไม่ต้องใช้แรงอะไรเลยอะแค่วางนะ แล้วก็ปิดฝากดลงไปเบาๆค่ะ นี่ ค่อนข้างหมดจดเลยนะคะ คือแบบทุกหยดแล้วอะ ถ้าเรากดแรงไปเปลือกส้มจะฉีกขาดแบบนี้ได้นะ ทำไปทำมาก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มได้เยอะแล้วดูจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่ มันเริ่มเต็มแล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะลองเอาแก้วมาใส่บ้างดีกว่า
อ่า
และนี่ก็คือน้ำส้มแก้วแรกนะคะ ที่นุ่นทำจากเครื่องทำน้ำส้ม hafele นะคะ เดี๋ยวลองชิมกันนะ อร่อยมาก คือบอกเลยว่าร้านน้ำส้มคั้นจะไม่ได้กินเงินนุ่นอีกต่อไปนะคะ คือมันเป็นความแบบว่าหวานสดชื่นจากส้มแท้ๆจริงๆนะ ที่ไม่ผสมอะไรเลยทุกคน ถ้ายิ่งแช่เย็นนะ ยิ่งอร่อยแน่ๆค่ะ ดีค่ะ เครื่องนี้นะคะ ใครชอบดื่มน้ำส้มนะ ควรมีติดบ้านไว้เลย ยิ่งถ้าเป็นช่วงที่ลดราคานะคะ ยิ่งควรสอยไว้อย่างยิ่งค่ะ แล้วน้ำส้มที่ออกมานะคะ แบบว่ามันจะมีเกล็ดส้มนิดๆนะคะ แล้วก็ไม่มีเม็ดแบบมาเจือปนเลย ดีมาก อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านบนกันบ้างนะคะ คือด้านบนเนี่ยพอคั้นไปสักพักแล้วอ่ะจะมีแบบกากใยแล้วก็เม็ดส้มอยู่ด้านบนนี้นะคะ ถ้ามันมากเกินไปอ่ะน้ำมันก็เริ่มจะไหลยากแล้ว ก็ต้องแบบว่าเอาไปเททิ้งก่อนเนาะแล้วค่อยแบบทำต่อนะ